แม่พาดูเด็กๆนะคะ FC ดูถุงทองนะคะ อันนี้จะเป็นกระจกกั้นระหว่างห้องทำงานแม่กับในบ้านนะคะ น้องจะมาเรียกแม่ค่ะ อยากเคี้ยแม่ อยากเคี้ยแม่นะคะ ดูนะคะ แต่ออกมาไม่ได้เพราะว่ามีกระจกกั้นอยู่ค่ะ บางทีแม่ทำงานเขาก็จะมาคอยมองแม่ พยายามเอาตัวมาเคี้ยมือแม่นะคะ ดูนะ คิดถึงแม่มากเหรอลูก ฮะ คิดถึงแม่ หรือบางทีน้องเขาก็จะออกไปนั่งรอตรงหน้าประตูนะคะ แล้วก็จะเรียกแม่ แม่เห็นแล้วแม่ก็อดไม่ได้ แม่ก็ต้องเข้าไปอุ้ม ให้น้องดีใจ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ตามไปดูว่า น้องจะเป็นยังไง จ้าลูกจ้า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  ดูนะคะ พอแม่เข้ามาเขาก็จะทำแบบนี้ค่ะ เด็กอะไรไม่รู้ขี้อ้อนจังเลยลูกเอ้ย หืม อ้อนอะไรมากมายลูก รักลูกรักรัก รักลูกรัก จ๋า จ๋าว่าไงลูก รักลูกรักแม่รักถุงทอง แม่รักถุงทองลูก ไหนนั่นใครเล่นทองสุกเล่นเหรอลูก อ๋อทองสุกเล่น ทองสุกเล่นกับทองกวาว อ๋อคนนั้นเล่นกันนะคะ คนนี้ยังไม่หายอ้อนแม่เหรอลูกหืม หืม จ้า จ้าลูก